ไหนขับไปทีงไหนรอเพื่อนด้วยดิมาหน่อยเวดีเพจไ้ตา์มามาดิมาดิข้ามาดิหน่นะตื่นนะฟังนะตื่นนะไอ้เพียรใครมันตื่นนะตื่นนะตื่นนะไอ้เพียรไม่เหมือนไหนไเี่เห็นเห็นเบียบกวมาดิมาดิตามมาดิตามมาดิยังมาอบดีจัดมาข้างหน้าเลยอ้ียรมาหน้าอีกมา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 มมามมามามามมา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 มมามา เดี๋ยวกูจะเอาคนเปปลไอยมพี่นะพี่พี่แจ็พี่เจเหลืออะไรอ่ะในรอยที่มึงสั่งสั่งลงนะแค่บาเดี๋ยวกูจะพุ่งไปเลยนะกูจะพุ่งเข้าไปมั่วเลยนะจะไปวางะั้ยตั้งพุ่งไปแล้วเยอะๆนะนองศพนะมีตั้งพุ่งไปแล้วมามามาขัมาไม่ขับมามขับมา้านาบูโชนามาช็อตฮานาบูช็อเสาาูรวมเสาสาาาสารวมเสาาาสาาา เพราะเสามัาบลเสาเสาแดงมันเสาแดงมันมีเสาเดียวเามามามาเพราะเามัเสาเดียวเสาแดงยิงด้ยิงตรงนี้ลงดีลงดีลงเลยลงเลยใจใจเรากเราเราเพื่อนดีอย่าต่างรู้เราอย่าทะเลาะกันทะเลาเสาล้มเสาสามกูสังกูสังกูบางพี่เจคคนเดียวลงให้ไวลงให้ไวลงแล้วลงเสาไปลงกับเพื่อนไปลงกับเพื่อนเพื่อนเฮ้ยมึงฟัง ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นรวมไว้รวมไว้รวมไว้เนี่ยหลุดอานต้นนึงเอาดิเอาดิเอาตัวนี้าวนี้มาตัวนี้มนีเยยังไม่มาเงไม่มาเลยยังไม่มาเลยยังไม่มาเลยยังาเงไม่มาเลยังไม่เลยยัางไม่าเลยยัางไม่าเลยยัางไม่าเลยยัางไม่มเลยยั่มยยัไม่มเลยไม่เลยยังไม่เลยยังเลยยังเลยยังไม่เลยยังไม่เลังไม่เลย่มาเลยยเลย่มาเลยยังไเลยยยยัง ไปเฮียทำไรช่างโง่ทำไรรววระววังอย่าง้ออย่าอ่แล้วแล้วจะบอดีอะไรจะบอคุยอะไรไอ้กัะตอกไอ้กระตองไอ้กระตองเฟิรไอ้กระตองเฟิร์สไอ้กระตองเหียไอ้กัะจองเฮียอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นเียอยเเียอย่นฮียอยเีย

เพื่อนด้วยนะเว้ยจเพื่อนด้วยนะเว้ยนะเล่นเป็นกูเล่นเป็นกูไว้เล่นด้วยกันโรยเฉยโรยเฉยจัดศพจัดศพจัดศพเยอะแล้วตรงนี้เยอะแล้วเยอะแล้วเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันฟังกูเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันโอ้ยเฮียแล้วกูดหม่อมไหมวะไอ้เฮียไอ้เฮียมันมีปืนตรงนอกไฟนี่หวะไอ้เฮีย พี่ย่สเพื่อนนะพี่่สเพื่อนนะโอ้โเราไปกเพื่อนตายเพื่อนไาเพื้อนไปกัดโอ้กระจอหี่่ตายยี่่างวยเฮ้ยข้างหลังกูเน หนยบอยชื่อเนี่ยแหละมึง่าจำจนมตายอ่ะตายคายตรงนี้อะไรสั่งคายอะไราไอ้ควายมึงช่วยดิช่ยดพี่บอยิยไปติดิยไปทิพย์เลยทิเลยทิพย์ยัดเลยยดเลยยัดอดยัดยัดยัดควอไรวเลยช้จ่อยขยะเมนี่อะไรงพีอะไรมจอกฟังนะจอกเหือพี่อะไรทำยี่อะไรพี่กูควายแกม่วไหวไปเฮียดีดดีดดีดดดดดดดีดดดดบดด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 ีดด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 บดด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 บดด อะไม่มาดิใครอะใครอะเดี๋ยวทีพเดี๋ยวทีแพทเดี๋ยวทีมพทย์เดี๋ยวีมกิ่อะไโอ้โหมันชิวมากเว้ยมันโคตชิวอะโอ้ยีดจร๊กกจัดเลยเว้ยเฮียัโคตรควายรอรอรอยัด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 เอาดิเอาดิยันดิมามามโทษ

คุยโคตรกากกูไม่เคยแบบเล่นกับแก๊งใหม่แล้วนิ่มเท่าแก๊งมือนะคุยกากแบบกากชิบหายอะไอ้เหี้ยบมันยาไม่ถูกไอ้เก๊ไเวอไอ้เกทำไมมันดึงของไม่ได้วะมีแต่ควายไอ้้ยมันเิไม่ไม่กูว่าแก๊งฮิโรชิก็เก่งนะไอ้เยี่ยเทียร์ีเวอร์

ไม่ไหวไม่ไหวไม่ได้วะกูซักแก๊งตุ้งติ๋วไม่ได้เลยอ่ะแก๊งเป็นไงวะไอ้พี่พี่บอยตัวนี้มาดิพี่บอยเอาตัวนี้มาขอขอตัวนี้ขอตัวนี้ไม่มีกระสุนนีอะไรขออะไรขออะไรไม่มีกระสุนนี่อยู่ของอยู่ของนะเพื่อนไม่มีกระสุนไปหลังก็ได้ไปไม่ไหวไม่ไหวไม่ไไม่ไหวมันปนไม่ได้วะไอ้เี้ยกูเดากระสุนเนี่ยไอ้เหี้ยปนไม่ได้อ่ะปนไม่ได้ปนไม่ได้เอาเอาอันนี้รถพี่เหรอเอารถมาเอาขอคันนี้คันนี้ขอคันนี้ขอ ยากระสุนมันโอ,โอ้ยี่ยไอ้กูจะป้นกระสุนมันป้นไม่ได้ไวะยี่ยไฟมันแบบไอ้ยี่ยมันกูไม่คิดว่ามันจะแบบเยี่ยไม่รู้อ่ะเยี่ย กูไม่คิดว่าไฟมันแบบว่าจะนิ่มขนาดนีไอ้เนี่ยเฮไปป้นไม่ได้ไปที่อ่ะเฮ้ยฮัลโหลมันเป็นไรมันป้นปไม่ได้วนะเ,ออน,เนี่ยเป็นเป็นเหมือนกัน,นป้นไม่ได้เป็นดูคนเป็นดูคนเกิดชั่นเกิดตกปืนใครเอาตกเปืนไม่เป็นไรมันมจะทิประเทศช่างมัน ยกที่มันดึงไม่ได้ไม่เป็นไรอ๋อศพย่างฮัลโหลใครศพว่างมานี่หน่อยเร็วเนี่ยมีไปอยู่เนี่ยสาี่สมมาเร็วเดูศบีเอมดูดูดเห็นมบีเอ็มบีพี่เน่เร็วเห็นศพแปลชินลึกทาใจ่ชอบเลยบีเอ็มหน้ากดังบีเมหน้ากดังหน้ากดังเนี่ยเร็ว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 สามศพไปเอาเลยสามศพไปเอาบีเอ็มกดังที่เราไฟได้เห็นไหมไปเอาไปเอาใ่เพิ่งออนะใหญ่เพิ่งออกไปได้มือมือฟังกูนะ อย่าพยายามอย่าลั่ลากด้วยกันนะหารถหารถ<อ>ไปไม่ได้เป็นไรวะอไม่เป็นไรนไม่เป็นไรพี่มาว่าตัวนี้น่าจะดึงได้ละนีเซกชันน่าจะไม่เกิดละเฮ้ยเอากระสุนมาเฮอะไอ้หี่จะเอาใส่กระสุน